อัดวิดีโอแล้วนะอัดวิดีโอยิ้มไว้ยิ้มไว้ ยิ้มไว้ลูก ยิ้มยิ้มยิ้มเอายิ้มชี้อ่ะยิ้ม เออ นั่นแหละยิ้มอ่ะยิ้มนะ หนูจะได้กินนะยิ้ม อ่ายิ้มยิ้มยิ้มอย่าหุบอย่าหุบอ่ะยิ้ม โอเคผ่านอ่ะยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆยิ้มเยอะๆอ่ะยิ้มยิ้มอีกยิ้มอีกไหนหนูยิ้มชี้ยิ้มอ่ะยิ้มยิ้มยิ้มหน่อยยิ้มอ่ะเก่งมาก สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้น้องมีอาจะมากินกล้วยนะคะ เราจะป้อนกล้วยให้น้องมีอานะคะ เห็นหน้าน้องมีอาหรือยังเอ่ยอ่าแล้วเรากินกล้วยนะคะงำอร่อยเลยอืมอร่อยจริงๆเลยอ่าลุกดิลุกมาแล้วค่ะเร็วๆอ่ะขอขอขอดีๆขอดีๆแล้วขอสองมืออ่าพอแล้วกินเยอะแล้วเดี๋ยวอ้วนโอเคบ๊ายบายอร่อยไหม